สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมถ้าพูดถึง skin collab ระหว่างแบบ Anime นะครับผมก็เป็น Anime อีกเรื่องนึงครับ Bleach เทพมรณะนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับชาว ROV เนาะสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมก็พี่อยากแนะนำว่าเฮ้ยเก็บไว้สัก skin หนึ่งก็ยังดีนะครับผมเพราะว่า skin พวกนี้สวยนะครับผมเป็น skin การ์ตูนเราก็ดูมันตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าพูดถึงก็มีประมาณยกตัวอย่างประมาณ5 skin นะครับผมได้ฟรี skin หนึ่งนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมมาดูอันเน็ตนะครับผมจะเป็นชุดเหมือนแบบว่านักเรียนญี่ปุ่นนะครับผมมาก็ซื้อได้ตรงนี้นะ175 คูปองนะครับผมหรือจะซื้อตรงนี้นะครับผมคุโรสกิอิจิโกะนะครับผม399สำหรับคนที่มีริโบแล้วนะครับผมลูบูนั่นเองแล้วแต่อ่านก็ยังไงก็ได้เนาะเรียกยังไงก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลย399แต่ถ้าเกิดไปซื้อในร้านค้ามันจะประมาณ500คูปองเท่าไหร่ไม่รู้500กว่านะครับผมให้ซื้อตรงนี้ดีกว่าสำหรับคนที่ไม่มีคูปองนะขอแนะนำแอปแอปหนึ่งครับอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับผมเช็คอินทุกวันได้บัตรทรูมันนี่ฟรีๆเลยบัตรทรูมันนี่นั่นแหละพูดผิดพูดถูกอีกแก ก็เช็คอินทุกวันรับ coin เชิญเพื่อนเยอะๆนะครับก็จะได้บัตรทรูมันนี่เลยนะครับผมก็ประมาณเลยขอแนะนำนะอยู่ตรงคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปดูมาดูกิจกรรมนะเดือนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมก็คือ มีแค่การเช็คอินเฉยๆครับจากวันนี้ถึงวันที่ 20 ก็จะได้ skin ของเรนดิสนะครับผมซึ่งเป็น skin ทางด้านของยมทูตนั่นเองที่เหลือก็คือไล่ตั้งแต่วันที่ 2 3 4นี่จะไล่เป็น skin ระดับ หัวหน้าหน่วยนะครับแล้วก็ตัวแทนยมทูตนะครับผมก็มีเบคุยะแล้วก็โทชิโร่นะครับผมหรือ มันชื่ออะไร ก็ถูกแล้วนะ <laughs> มันชื่ออะไรนะถ้าเรียกชื่อเล่นมันจะชิโร่เหรออะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือ มีไบค์มีมูราดแล้วก็ริโบนะครับผม ลูบูก็ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็ส่วน skin ที่รับฟรีก็เรนดิสนะครับผมเป็นชุดยมทูตเฉยๆนะครับผมส่วนอเน็ตก็เป็นชุดนักศึกษาเนาะญี่ปุ่นนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมกับกิจกรรมเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็มีกิจกรรมเช็คอินนะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมก็จะได้ทางด้านของ skin ทางด้านของสติกเกอร์หรือเขาเรียกอะไรสติกเกอร์มั้ง ประมาณนี้เลยส่วนคนที่เช็คอินนะครับผมก็รับดอกไม้กับดอกซากุระไปเล่นกิจกรรมทางด้านของ skin หัวหน้าหน่วยนะครับผมมีมูราดกับ ไบรท์นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะง่ายๆนะส่วนเช็คอินครบ10วันรับไปเลยนะครับ เรนดิสนะครับผมเป็นชุดยมทูตนั่นเองมาเดี๋ยวเรามาดู skin ดีกว่านะครับผมว่าสวยแค่ไหนนะครับน่าเก็บไว้อยู่นะครับผมพูดถึงนะสำหรับคนที่มีอิจิโกะนะครับผมถ้าซื้ออีตรงโปรโมชั่นงั้น349คูปองนะครับผมถ้าเกิดซื้อตรงนี้มันจะแพงนะครับผมพี่ขอแนะนำดู บังไข่ใส่หน้ากากฮอลโลด้วยนะครับผมนี่เป็นไงโคตรสวยบอกเลยโคตรสวยเห็นไหม510นะครับแพงกว่ากันเยอะซื้อข้างนอกดีกว่านะครับผม อย่ามาซื้อในร้านค้านะซื้อตรงที่เป็นโปรโมชั่นนะครับผมก็จะถูกนะครับผมประมาณนี้เลยบังไข่ได้ด้วยนะอากด ulti ปุ๊บบังไข่โหสุดยอดเลยนะครับผมคุโรสกิอิจิโกะนั่นเองนะครับผมมาเราไปกันต่อนะครับผมมาไปกันต่อเลยไปทางด้านของหัวหน้าหน่วยนะครับผมฮิซุกยะโชจิโร่นั่นเองนะครับผมเป็นทางด้านของไบรท์นั่นเองนี่เลยนี่เป็นไง นี่เลยนะครับผมนี
俺に任せて下がってろ。
่เคียวรินมารุนั่นเองนะครับผมดาบฟันวิญญาณนะครับผมประมาณนี้เลยโอ้โคตรสวยดูดินัว ประมาณนี้เลยนะครับผมสวยมากสวยมากโหดูดิ โคตรสวยโคตรได้โคตรโดนดูดิเห็นปะ โอ้อย่างได้อย่างโดนบอกเลยนะโคตรสวยเลยนะครับผมพี่บอกเลยว่าพี่อยากได้ตัวนี้เนี่ยแต่คือมันไม่ได้ขายนะมันให้เล่นกิจกรรมแบบสุ่มๆนะครับผมก็ ค่อยว่ากันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมประมาณนี้เลย ต่อไปนะครับผมเราไปพูดถึงทางด้านของหัวหน้าหน่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คืออีกคนนึงนั่นเองก็คือทางด้านของ เบียคุยะนั่นเองนะครับผมนี่เลยเซมบงซากุระนี่คือสวยนะครับผมดูดิฟื้บเป็นไง
ここで貴様を切る。
ดูดิน่าเก็บไว้นะครับสัก skin หนึ่งก็ยังดีนะครับผมแต่คือทางด้านของเรนดิตเนี่ยพี่มีแล้วนะครับผมกิจกรรมครั้งที่แล้วกิจกรรมครั้งที่แล้วเลยนะมานะ สวยเลยสวยดูดิอย่างสวยนี่จงโปรดป่ายเซมบงซากุระโหคือพี่ดู Anime เว้ยคือข้างไงชอบชอบชอบต่อไปก็เป็นชุดนักศึกษานะครับผมก็คือไม่ใช่ costume ของ จะว่ายังไงดีก็คือเป็นแบบของ ถ้าในบีดมันจะมีตอนแบบว่าแบบไปเที่ยวโลกนะครับผมมันก็จะเป็นเงี้ยก็มีชุดนักเรียนอะไรประมาณนี้ก็เป็นของอนเน็ตด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับยมทูตเท่าไหร่นะครับผมเป็นนักเรียนญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับผม มาพูดถึงสกินฟรีนะครับผมเป็นทางด้านของเรนดิตนะครับผมนี่เลยตัวแทนยมทูตนะครับผมหรือยมทูตชุดยมทูตนั่นเองนี่เลยนะครับผมนี่โคตรได้ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ จัดได้นะครับผมหรือสำหรับสายฟรีไม่มีคูปองนะก็อย่าลืมกดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์นะครับผมก็แอปดีๆหาเงินรับบัตรทรูมันนี่เติมเกมฟรีนะครับผมฝากไปด้วยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับก็เก็บไว้สักสกินหนึ่งเก็บคุโรสกิอิจิโกะก็ได้ครับ349คูปองอะไรประมาณนี้เนาะก็เช็คอิน10วันได้ไปเลยนะครับผมกับเรนดิตนะ วันนี้ก็ชิวๆนะครับผมเดือนนี้ก็เล่นไปเล่นเล่นอย่างเดียวแรงตกมั่งขึ้นมั่งก็ว่ากันไปนะครับผมผสมผสมกันไปนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยก็ไม่มีสกินอะไรนะก็มีประมาณแค่นี้แหละสำหรับเดือนนี้นะครับผมอาจจะมีอะไรแทรกเข้ามาก็ไม่ว่ากันนะครับผมส่วน สกินยมทูตนี่น่าเก็บไว้นะครับผมประมาณนี้เลยมาตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่29หมดเลยนะครับผมยาวๆไปเลยนะครับโอเคชิวๆนะส่วนอันนี้นะครับคำอธิษฐานมังกรก็ยังทันอยู่นะก็แจกทั้งตั้ง2สกินนะครับผมระดับ heroic นะครับผมตัวนี้นะก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผมเล่นให้ครบนะ ชิวๆนะครับเดือนนี้ก็ชิวๆก็คือเล่นไปไม่มีกิจกรรมอะไรนะครับผมก็มีแค่การเช็คอินอย่างเดียวแล้วก็สกินยมทูตกลับมาขายเฉยน่าจะเป็นเดือนหน้าแหละมีกิจกรรมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเดือนหน้าจะมีสกินไทยมานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมมา ชิวๆเลยนะครับผม สำหรับคนที่อยากซื้อนะครับผมนี่นะครับซื้อตรงนี้นะ399โอ้399หรอโอเคก็ลดไป100คูปองนะก็ประมาณนี้อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมและฝากไว้ด้วยนะสำหรับคนที่เล่น Free Fire นะครับผมก็มีเว็บสุ่มดีๆมาแนะนำนะครับผมขอแนะนำเลยครับผมนี้เลยนะดู ฮะนี่นะครับ ก็ทำการสุ่มเลยนี่99เครดิตนะครับผมกดไปเลยนะครับผมดูออกไม่ออกออกไม่ออกถ้าเกิดของหมดนี้แย่เลยนะ เฮ้ย โหได้ด้วยอ่ะดูดิยินดีด้วยนะครับผมท่านได้รับ ID หัวค้างคาวเอ้ยพี่คิดว่าแบบว่ากดปุ๊บจะของหมดของหมดนะไม่ใช่นะครับผมมันได้เลยนะครับผมดูดิ ดูดิก็ลองนะครับผม100เครดิตเท่านั้นนะครับผมก็เติมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะอันนี้ได้จริงนะก็มีทั้งเครดิตด้วยนะครับเว็บนี้น่าเชื่อถือนะเป็นเว็บของพี่เขาเองนะนุกเกอร์เองนะครับผมก็เว็บนี้เลยนะครับผมหรือนุกเกอร์โซนนั่นเองนะครับผม น่าสนใจนะครับผมตรงนี้นะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับก็ได้นะครับผมนี่ ID หัวค้างคาวนะสำหรับ ID นะครับผมก็สามารถติดต่อได้เลยสอบถามทุกอย่างได้เลย ID ก็อยู่ด้านล่างนะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะ เดี๋ยวเลื่อนไปดูนะครับค่อยๆเลื่อนลุ้นนะครับว่าจะมีไหมเดี๋ยวขอปิดไว้นะถ้ามี เดี๋ยวเอาน้องๆเอาไปเล่นกันนะครับผมดู20กันน่าดูดิ ID หัวค้างคาวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมี password ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะครับผมว่าสำหรับ ID หัวค้างคาวนะครับผมได้จริงไหมนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ID ก็อยู่ตรงนี้นะครับบอกไว้หมดแล้วนะครับผม มาเรียบร้อยนะครับผมนี่เลย ID หัวค้างคาวนั่นเองแล็กนาวล็อกนั่นเองนะครับผม ดูซิดูไอ้อย่างเอาก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผม100เครดิตลองไปเล่นดูนะครับเว็บเชื่อถือได้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมลองดูบอกเลยว่าเว็บนี้น่าเชื่อถือได้นะครับผมแค่100เครดิตชิวๆนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม